ครับพอโทรศัพท์มือถือของเราใช่ไหมครับที่ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับก็ จะมีอาการแบตเตอรี่ที่มันเสื่อมนะครับซึ่งเราก็สังเกตได้จากนะครับตัวเวลาชาร์จแบตนะครับตัวแบตเตอรี่ก็จะเต็มเร็วผิดปกตินะครับแล้วก็เวลาเราใช้งานไปใช่ไหมครับก็จะหมดเร็วผิดปกติจากที่เคยเป็นอยู่นั่นเองนะครับหรือว่าบางกรณีนะครับก็มีอาการบวมนะครับปูดบวมที่ตัวส่วนของตัวฝาหลังต่างๆนะครับถ้ามันมีอาการบวมนูนขึ้นมาที่บริเวณฝาหลังของตัวเครื่องนะครับหรือว่ามีอาการดันในส่วนของตัวหน้าจอให้มันโก่งนูนขึ้นมานะครับก็แนะนำนะครับให้ท่านนะครับรีบนำโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับไปให้ช่างทำการเปลี่ยนนะครับหรือว่าท่านไหนที่มีความสามารถในการแกะเปลี่ยนเองได้ก็ให้นะครับแนะนำให้หาแบตเตอรี่มาทำการเปลี่ยนก้อนใหม่นะครับก่อนที่โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับจะเสียหายนะครับบางทีนะครับเมื่อ มันดันในส่วนของตัวฝาหลังหรือว่าดันในส่วนของตัวหน้าจอนะครับก็อาจจะทำให้ตัวหน้าจอเสียหายนะครับนอกจากที่เราจะต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่แล้วนะครับก็จะต้องอาจจะต้องทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอไปด้วยนั่นเองนะครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางการแกะและก็เปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ oppo A เก้า สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ oppo A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ลูกค้านำมาใช้บริการที่ร้านบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็มีหลังๆเนี่ยเริ่มแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมนะครับก็เผื่อท่านไหนที่ใช้สองรุ่นนี้อยู่ก็ลองนำแนวทางไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ครับก็เดี๋ยวเรามาทำการแกะแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เรานำในส่วนของตัวถาดซิมออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการ mark นะครับ ในจุดที่ mark ตัวนี้ก็คือเป็นที่อยู่ของตัวแพสแกนนิ้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องระมัดระวังนั่นเองนะครับ ครับก็สาเหตุที่เราเป่าด้วยลมร้อนนะครับก็เพื่อให้กาวที่อยู่บริเวณรอบๆขอบฝาหลังตัวนี้มันคลายตัวนะครับ เนื่องจากว่าการแกะของตัว oppo A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ เอ เก้า สองพันยี่สิบ เราจะต้องแกะจากในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกตัวนี้ก่อนนั่นเองนะครับ ค่อยไปเจอพวกน็อตต่างๆนะครับ ไขน็อตออกนะครับ เราถึงจะไปเจอในส่วนของตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ก็จะใช้ลักษณะของตัวพลาสติกที่มีความเหนียวนะครับ ค่อยๆแซะนะครับแล้วก็รูดตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆนะครับ อย่าลืมนะครับ จุดนี้มันมีแพสแกนนิ้วอยู่นะครับ เราอย่าสอดพลาสติกเข้าไปลึกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาค่อยๆรูดนะครับ ตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆนะครับ เพื่อที่จะนำในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกออกมานั่นเองนะครับ ครับเมื่อเราได้รูดตัดกาวโดยรอบแล้วนะครับ เราก็จะมาค่อยๆง้างเปิดในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับมันมีในส่วนของตัวแพสแกนนิ้วอยู่นะครับ เราจะต้องไขน็อตออกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็นำตัวครอบแพสแกนนิ้วออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราค่อยปลดในส่วนของตัวแพสแกนนิ้วออกนั่นเองนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับท่านก็สามารถที่จะนำในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับมันก็จะมีน็อตยึดนะครับในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในนะครับเราจะต้องไขน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาค่อยๆแซะนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในออกมากันครับ ครับเวลาเราแกะต่างๆพวกนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับให้เช็คดีๆนะครับว่าน็อตมันหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับถ้าเวลาเราแกะแล้วมันเกิดติดขัดอะไรนะครับก็ให้ตรวจเช็คนะครับอาจจะมีน็อตนะครับหลงเหลืออยู่ทำให้เราไม่สามารถที่จะเปิดฝาหลังออกมานั่นเองนะครับเมื่อเราได้เปิดในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในออกมานะครับทุกท่านก็จะเจอนะครับในส่วนของตัวแพแบตเตอรี่ต่างๆนะครับก็ให้ทำการปลดนะครับในส่วนของตัวแพแบตเตอรี่ออกในลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มานำนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่าออกนะครับ เมื่อท่านนำนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่าออกนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะวางในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่ลงไปนะครับโดยใช้กาวสองหน้านะครับช่วยยึดไว้ครับก็เนื่องจากว่านะครับจากที่การแกะเครื่องนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับเคยมีการแกะซ่อมมาก่อนนะครับทำให้ตัวกาวต่างๆมันเสื่อมสภาพนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะวางในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่ลงไปนะครับก็แนะนำนะครับให้ใช้กาวสองหน้านะครับช่วยยึดนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าป้องกันนะครับเวลาเครื่องกระแทกต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้ตัวซ็อกเก็ตแบตเตอรี่นะครับมันหลุดได้นั่นเองนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวแบรนด์ของตัวแบตเตอรี่ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับสามารถที่จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับก็ให้ศึกษาแล้วก็ดูรายละเอียดของตัวมอกแล้วก็การรับประกันร่วมด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับเคสนี้นะครับก็ใส่นะครับในส่วนของตัวแพแบตเตอรี่แล้วก็ทำการเปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับก็เคสนี้เครื่องติดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่นะครับในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในกลับคืนนะครับแล้วก็ทำการไขน็อตกลับคืนให้หมดทุกตัวนั่นเองนะครับ ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของตัวเครื่องเครื่องนี้นะครับเคยผ่านการแกะซ่อมมาก่อนนะครับก็ทำให้มีคราบกาวต่างๆนะครับมันหลงเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเครื่องไหนนะครับที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้เก็บในส่วนของคราบกาวเก่านะครับออกให้หมดก่อนที่เราจะทำการวางฝาหลังชั้นนอกลงไปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับการทำงานแล้วก็การแกะเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับตัวมือถือ OPPO A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือถือ oppo a เก้า สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับถ้าท่านไหนนะครับที่มีความรู้นะครับในเรื่องของการแกะต่างๆนะครับก็ดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปทำดูนะครับส่วนท่านไหนนะครับที่ไม่มีความชำนาญนะครับก็แนะนำนะครับท่านสามารถที่จะส่งนะครับมือถือนะครับไปยังร้านใกล้บ้านของท่านได้เลยนะครับถ้าแบตเตอรี่ของท่านมีอาการเสื่อมนะครับหรือว่าตัวแบตเตอรี่มีอาการบวมนั่นเองนะครับ ก็ในลำดับต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดเรียบร้อยดีแล้วนะครับ ก็ให้ทำการลงกาวในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกสุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะประกอบนะครับในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกสุดนะครับ โดยการใส่ในส่วนของตัวสายแพรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวครอบสายแพรนะครับ ไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกลงไปนั่นเองนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางและก็ขั้นตอนนะครับการเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับของตัวมือถือ เอ ห้า สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือถือ Oppo นะครับ เอ เก้า สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับดูรับชมนะครับ ถ้ายังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ